สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาที่ข่าวของนักข่าวจาก Sohu Entertainment กันเลยค่ะ เขาเขียนเรื่องราวเผยความลับเบื้องหลังแพลตฟอร์มที่เซ็นสัญญากับศิลปินชั้นนำนะคะ จาก Sohu Entertainment นะคะ นักข่าวชื่อว่าหลินเจิ้นซินค่ะ ก็วันที่ 10 ธันวาคมปี 2025 นะคะ น่าสนใจมากเลย มาแอดวานอ่านให้ฟัง <laughs> ใช้คำว่าอ่านข่าวให้ฟังเลยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดในโลกออนไลน์ว่าศิลปินนะคะชื่อดังหลายคนเลย ก็กำลังจะหมดสัญญา แล้วก็บางคนก็ได้เซ็นกับสัญญาใหม่แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างเจ้าลู่ซือเนี่ยได้เซ็นสัญญาไปแล้วกับทาง Orca Entertainment ที่เปลี่ยนชื่อใหม่โดยเฉพาะเลยนะคะ เจ้าลู่ซือนั้นที่มีข้อพิพาทเรื่องสัญญากับบริษัทเอเจนซี่เดิมค่ะ แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทาง Orca Entertainment แต่ว่ามีการประกาศจากเจ้าลู่ซือนะคะในงานคอนเสิร์ตนั่นเอง แล้วก็มีเบาะแสหลายอย่างชี้ไปว่าตัวของเจ้าลู่ซือเองก็บรรลุข้อตกลง ความร่วมมืออย่างลึกซึ้งนะคะกับบริษัทใหม่ดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อาจจะดูเหมือนเป็นทางเลือกนะคะทางอาชีพของศิลปินแต่ละคน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเผยให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอำนาจหลักในอุตสาหกรรมบันเทิงค่ะ แพลตฟอร์มวิดีโอในฐานะผู้จัดสรรทรัพยากรและก็ผู้มีอำนาจหลักในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์เนี่ยกำลังปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์เดิมๆของเกมในวงการบันเทิงอยู่นะคะ จากการเซ็นสัญญานะคะกับศิลปินหน้าใหม่เพื่อสะสมทรัพยากรไปจนถึงการผูกมัดศิลปินชั้นนำนะคะเอาไว้เพื่อลดต้นทุนค่ะ แล้วก็บริหารจัดการศิลปินของแพลตฟอร์มนะคะได้พัฒนาไปสู่กลยุทธ์การบริหารจัดการสินทรัพย์อย่างเป็นระบบนะคะผู้ขายยอดเยี่ยมนะคะ ในงานเลี้ยงวันเกิดนะคะของเจ้าลู่ซือก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ถึงการก่อตั้งสตูดิโอใหม่ของเธอค่ะ ขณะที่กล่าวขอบคุณบริษัทใหม่นะคะก้องก็ได้ pan ไปที่คุณหลี่เหวยซึ่งคุณหลี่เหวยนั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่ก่อตั้งนะคะ Galaxy Cool Entertainment มาก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มานั่งอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ว่าเขาลาออกไปเรียบร้อยแล้วนะ จาก Galaxy Cool ลาออกมาประมาณ 2 ปีนะคะปี 2 ปี 2 ปี ต่อมาหลี่เหวยยังได้โพสต์ภาพถ่ายกับเจ้าลู่ซือบนแพลตฟอร์มนะคะวิดีโอสั้นอีกด้วย พร้อมคำบรรยายว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง การเดินทางครั้งใหม่นั้นมาเดินหน้าไปด้วยกันอย่างกระตือรือร้นกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะ ซึ่งก็เป็นการยืนยันถึงการกลับมาร่วมงานกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างทั้งสองคนเลยค่ะ ข้อมูลจากการถือหุ้นนะคะของเถียนหยานซาค่ะ ก็ยังแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างนะคะ เงินทุนของการร่วมมือในครั้งนี้ด้วย มีการเปิดเผยไปหมดนะคะ ก็คือบริษัทใหม่นะเบจิงนะคะอี้เอ๋อซานซื่อ Culture Technology นะคะ Company Limited ซึ่งมีหลี่เว่ยเป็นผู้แทนทางกฎหมายนะคะ แล้วก็มีบริษัทเซินเจิ้น นะคะฮั่วเหวินซือจูนะคะ Culture Media Company Limited ถือหุ้นอยู่ 51% นะคะ อันนี้เป็นบริษัทลูกนะคะของทาง Orca Entertainment ก็คือถูกควบคุมโดยกลุ่มอาลีบาบาอีกทีหนึ่งนะคะ ในแง่ของอุตสาหกรรมแล้วนะคะวี่เอ๋อซานซือค่ะก็เป็นบริษัทระดับรองนะคะของทาง Orca Entertainment ซึ่งโครงสร้างนี้คล้ายกับโมเดลการผูกมัดระหว่างแพลตฟอร์มกับศิลปินเอาไว้นะคะ เช่นการลงทุนของไอฉีอี้นะคะในจงซิงไทมส์แล้วก็การลงทุนของ Tencent Video ในหนิงเหมินพิกเจอร์ค่ะ ดังนั้นข่าวลือที่ว่าเจ้าลู่ซือนั้นเซ็นสัญญากับ Orca Entertainment และได้รับการสนับสนุนจากโยคุจึงไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีมูลความจริงนะคะ เพราะว่าโยคุนี่ก็อยู่ใน subset นะคะของทางอาลีบาบาค่ะ แต่ว่าบริษัทของเจ้าลู่ซือไม่ได้เป็นลูกของโยคุนะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม เข้าใจกิ่งก้านสาขาการแตกบริษัทใช่ไหมคะบริษัทของเจ้าลู่ซืออยู่ใต้ Orca Entertainment อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับเจ้าลู่ซือนะคะการร่วมมือครั้งนี้ก็ช่วยแก้ไขปัญหาสำคัญ 2 อย่างของเธอไปพร้อมกันนะคะไม่เพียงแต่ยุติข้อพิพาททางสัญญากับบริษัทเดิมของเธอเท่านั้น แต่ยังจัดการกับข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นตามมาเกี่ยวกับละครเรื่อง Almost Love ซึ่งนะคะเธอนั้นถ่ายทำกับคุณเผิงกวนอิงนะคะซึ่งแพลตฟอร์มเจ้าภาพคือโยคุเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ถือได้ว่ามีทางออกที่ดีนะคะคือทางผู้ลงทุนอย่างแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองกลับคืนมา หลังจากที่ on air เรื่องนี้ในช่วงเดือน ในช่วงเดือนมีนาคมตามข่าวที่มีลือหนาๆนะคะ จากมุมมองของแพลตฟอร์มนะคะการเซ็นสัญญากับดารายอดนิยมที่มียอดขายสูงสุดเนี่ยอาจจะมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์มากกว่าที่คนภายนอกคิดนะคะศิลปินระดับท็อปนะคะอย่างเจ้าลู่ซือและไปลู่เนี่ยมีค่าอย่างยิ่งสำหรับบริษัทบันเทิงแบบดั้งเดิมเลยค่ะ พวกเธอไม่เพียงแต่เป็นผู้ขายที่ดีที่สุดนะคะเป็นเซลล์ที่ดีมาก ในสายตาของแฟนๆแล้วเนี่ยยังเป็นกำลังหลักที่ช่วยให้บริษัทต่างก็มีแบบเขาเรียกว่ามีแรงในการต่อรองแล้วก็การดึงดูดโฆษณาเข้ามา อิทธิพลในอุตสาหกรรมนะคะ ดังที่จางจื่อซีเคยเปิดเผยว่าอย่าง Galaxy Cool Entertainment เนี่ยประสบความสำเร็จในการร่วมผลิตละครนะคะเรื่องวาสนาของปลาเค็มนะคะ เรื่องนั้นก็เพราะอิทธิพลของเจ้าลู่ซือค่ะ แต่แล้วก็ไม่ให้เจ้าลู่ซือไปแสดงนะคะ ก็เลยเรื่องไปอยู่ในศาลอยู่ตอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะในปีนี้ค่ะบทบาทนำนะคะของเจ้าลู่ซือในเรื่องเกมรักในเงารวงค่ะ ได้รับความนิยมแล้วก็คำวิจารณ์เชิงบวกอย่างสูงนะคะบนแพลตฟอร์ม Tencent Video ซึ่งก็เป็นการยืนยันถึงคุณค่าทางการค้าแล้วก็แรงดึงดูดผู้ชมของเจ้าลู่สื่อนะคะ แล้วก็เพิ่มอำนาจต่อรองอย่างมากค่ะ ต่อการย้ายไปสังกัดอื่นในอนาคตด้วยนะคะ จุดประสงค์หลักนะคะของแพลตฟอร์มในการเซ็นสัญญากับศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็คือการควบคุมต้นทุนค่ะ โปรดิวเซอร์นะคะคุณหลี่ซาเองก็วิเคราะห์ก่อนหน้านี้เอาไว้แล้ว แพลตฟอร์มนะคะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมจำนวนมหาศาลให้กับเอเจนซี่ภายนอกค่ะ เพื่อผลิตละครนะคะ อย่างไรก็ตามการนำศิลปินที่มีชื่อเสียงเข้ามาอยู่ในระบบของตนเองได้เนี่ยจะช่วยลดต้นทุนได้อย่างมากเลย ประหยัดเงินได้หลักล้านจากตรงนี้เพียงแค่อย่างเดียวนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยศิลปินที่มีชื่อเสียงมักมีงานแสดงเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าพวกเขาจะไปร่วมงานในโปรเจกต์จากแพลตฟอร์มอื่นด้วย แต่ว่าแพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทน ก็ยังสามารถไปหักส่วนแบ่งมาได้ด้วย ซึ่งเท่ากับนะคะเป็นการสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มอื่นด้วยศิลปินของตนเองนะคะ ทางด้านของ คุณหลี่ซาเนี่ยก็ยังเชื่อว่าศิลปินที่มีชื่อเสียงนั้นคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะตรรกะนี้ก็ได้อย่างลากลึกให้กับอุตสาหกรรมละครสั้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แพลตฟอร์มอย่างหงกัวนะคะโอ้โหประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วก็ทางไอฉีอี้ได้เปิดตัวนะคะ โครงการการร่วมมือกับนักแสดง ซึ่งอันนี้เป็นโปรเจกต์ของแบบมินิซีรีส์นะคะ ได้นำกลไกการแบ่งรายได้มาใช้ในระบบค่าธรรมเนียมค่ะ เป็นการควบคุมราคานะคะ แล้วก็ควบคุมค่าตัวของนักแสดง แล้วก็การจับคู่โปรเจกต์อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะ เม็ดเงินสูงมากๆเลยค่ะ สาระสำคัญนะคะของมันสอดคล้องกับกลยุทธ์ของแพลตฟอร์มวิดีโอขนาดยาวด้วยก็คือซีรีส์ยาว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลุ่มนักแสดงโดยเฉพาะเพื่อให้เกิดการจัดการแบบครบวงจรขึ้น ตั้งแต่การพัฒนาโครงการไปจนถึงการจัดสรรศิลปินค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะจะบรรลุเป้าหมายหลักก็คือให้เกิดการควบคุมที่ดีลดต้นทุนลงแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ประการที่ 2 คือเกิดการผ่อนคลายค่ะท่าทีการแข่งขันในปัจจุบันของแพลตฟอร์มต่างๆนะคะในการที่จะต้องไปแย่งชิงศิลปินชั้นนำมีชื่อเสียงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเมื่อกลยุทธ์เมื่อไม่กี่ปีก่อนที่ผ่านมานะคะ ครั้งหนึ่งนั้นกลยุทธ์หลักนะคะของแพลตฟอร์มวิดีโอที่เป็นซีรีส์ยาวเนี่ยคือการให้โอกาสกับศิลปินหน้าใหม่แล้วก็ทุ่มทรัพยากรจำนวนมากเลยนะคะ อย่างศิลปินจำนวนมากรวมถึงคุณเฉินเจ๋อหยวนโจอี้หลันเฉิงเหลยหวังหงอี้เป่าฉางเอินนะคะหยางเฉาเย่ก็ได้รับประโยชน์จากโครงสร้างการสร้างดาวนี้ของทางแพลตฟอร์ม คือมีการป้อนทรัพยากรโดยตรงจากแพลตฟอร์มเข้าไปให้นะคะ พวกเขาได้รับความสนใจผ่านโครงการโปรเจกต์สำคัญที่นำโดยแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะ แล้วก็เข้าสู่สายตาของสาธารณชนในวงกว้างด้วยฉายาต่างๆนะคะ อย่างเช่น ศิลปินที่แพลตฟอร์มคัดเลือกหรือว่าเป็นองค์ชายหรือว่าองค์หญิงแห่งวงการอะไรเงี้ยพอมีซีรีส์ออกมาเรื่อยๆนะคะ ในเวลานั้นเนี่ยรูปแบบสัญญาของทางแพลตฟอร์มกับศิลปินหน้าใหม่ จะเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญากับหลายโปรเจกต์เอาไว้ค่ะ อย่างเช่นเซ็นเหมาไปเลย 7 เรื่อง เซ็นเหมาไปเลย 8 เรื่องทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็เซ็นเอาไว้ก่อน อย่างนี้จะเป็นแบบแต่ก่อนในการบูรณาการอย่างลึกซึ้งนะคะตัวอย่างเขาบอกมีตัวอย่างค่ะ การร่วมงานของโจอี้หรันกับเป่าฉางเอินนะคะ ในเรื่อง 10 ปีแห่งสายฝนราตรีที่พวกเราอยากดูมากเลยนะคะ <laughs> บทนำนะคะของเป่าฉางเอินในละคร เรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็บทบาทนั้นอยู่ในเรื่องราวของเป็นจุดหนึ่งของโลกศิลปะการต่อสู้ของจินยง ซึ่งเธอเคยผ่านมาแล้วเรื่องนั้นนะคะเธอเป็นอึ้งยงอ่ะล้วนเป็นตัวอย่างทั่วไปของการป้อนทรัพยากรของแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งอันนี้คือเป่าฉางเอินไปเซ็นเอาไว้เนาะไม่รู้กี่เรื่องเหมือนกันนะคะ6เรื่อง 7 เรื่องหรือ 8 เรื่องหรือ 5 เรื่องอะไรก็ว่าไปค่ะ ในสายตาของแพลตฟอร์มเองนะคะ การลงทุนกับศิลปินหน้าใหม่ก็เป็นการลงทุนระยะยาวที่มีมูลค่าสูงด้วยนะคะ หากทุกอย่างราบรื่นเนี่ยตามรอยความสำเร็จในอดีตปุ๊บ ศิลปินหน้าใหม่จะเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็โด่งดังขึ้นมาพร้อมกับออร่าของการเติบโตอย่างก้าวกระโดดที่กำลังมาถึงนะคะ โดยราคาเหมาจ่ายนี้ก็จะไม่สูงมากเพื่อนๆ แต่ว่าก็เป็นการการันตีว่าดาราหน้าใหม่จะมีละครเรื่อยๆนะคะแต่ปฏิกิริยาของตลาดนะคะกับสร้างความเสียหายอย่างหนักเลยค่ะ หลังจากหลายปีนะคะศิลปินเหล่านี้ที่ได้รับการโปรโมทอย่างหนักจากแพลตฟอร์มเนี่ยกลับไม่ได้รับการยอมรับจากตลาดตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ในทางกลับกันบางคนชื่อเสียงมีความตกต่ำแล้วก็มักจะฉุดแพลตฟอร์มลงไปด้วยค่ะ ผู้ชมก็เริ่มไม่พอใจกับศิลปินที่ถูกขับเคลื่อนด้วยการถูกป้อนทรัพยากรมากเกินไป คือเห็นในละครเรื่องนี้ 1 2 3 4 5 เรียงๆกันเลยนะคะ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการทุ่มทรัพยากรเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้รับประกันความสำเร็จของโครงการโปรเจกต์ค่ะ โปรเจกต์ซีรีส์นะคะ การบ่มเพาะพรสวรรค์ใหม่นั้นมีความเสี่ยงแล้วก็ใช้เวลานานแล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่แน่นอนอย่างยิ่งค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะศิลปินแล้วก็บริษัทจัดการของพวกเขาก็กำลังลังเลเช่นกันนะคะเอเจนซี่แบบซินดี้ค่ะเอเจนต์ซินดี้เปิดเผยว่าศิลปินชายคนหนึ่งของเธอนั้นเซ็นสัญญาแบ่งรายได้กับแพลตฟอร์มแห่งหนึ่งไว้นะคะโดยสัญญาว่าจะทำกำไรให้ได้ตามจำนวนที่ต้องกำหนดภายใน 3 ปีนะคะอย่างไรก็ตาม 2 ปีต่อมาเขากลับทำได้ไม่ถึงตามที่มีสัญญาไว้กับแพลตฟอร์มนั้นค่ะทำให้ศิลปินรู้สึกว่าตัวเองก็ถูกหลอกนะคะแต่ว่าตามสัญญาแล้วหากแพลตฟอร์มไม่สามารถช่วยให้ศิลปินบรรลุเป้าหมายถึงผลกำไรได้อะไรอย่างเงี้ยศิลปินมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญาได้ก่อนกำหนดนะคะตอนนี้ศิลปินเสียใจอย่างมากเลยกับสัญญาแบ่งรายได้กับแพลตฟอร์มที่ได้เซ็นไปแล้วก็ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเขานั้นจะไม่ต่อสัญญานะคะซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนผู้จัดการที่ชื่อว่าซินดี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าซินดี้ไหนเปิดเผยออกมาค่ะทัศนคติของบริษัทจัดการนะคะเป็นอุปสรรคที่ซ่อนอยู่ต่อโมเดลการแบ่งรายได้ค่ะการแบ่งรายได้ของศิลปินนั้นจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะแท้จริงแล้วคือแบ่งรายได้ ออกเป็นเหมือนกับมีเอเจนซี่มีศิลปินแล้วก็มีแพลตฟอร์มนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก agent ซินดี้นะคะกล่าวอย่างตรงไปตรงมานะคะ หัวหน้าบริษัทของคุณซินดี้เนี่ยก็สรุปว่าศิลปินคนนั้นน่ะก็เริ่มไม่ภักดีแล้ว เนื่องจากสัญญาที่แบ่งแยกนะคะ แบ่งรายได้หลายส่วนทำให้แบบเขาลงแรงไง <laughs> ดาราเป็นคนลงแรงนะคะ แต่ว่าได้มาส่วนเดียวที่ต้องแบ่งจาก 3 ส่วนอะไรเงี้ยค่ะ ในทางปฏิบัตินะคะเอเจนซี่ก็ไม่เพียงแต่สูญเสียการควบคุมศิลปินของตนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมักจะต้องขัดแย้งกับพนักงานของแพลตฟอร์มด้วยทำให้ทั้งสองฝ่ายก็โต้เถียงกันจนเหนื่อยล้าค่ะ แพลตฟอร์มเองก็มีข้อเรียกร้องเช่นกันนะคะ <laughs> คือเขาก็บอกเราก็ทุ่มเททรัพยากรไปมากเนาะ แต่ว่าเขาหรือเธอก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดังสักทีไม่ได้แบบเข้าถึงบทบาทสักทีจะให้พวกเราทำอย่างไรนะคะซึ่ง มันก็มีแหละการบ่นจากแพลตฟอร์มวิดีโอนะคะ ก็อย่างมีคนบ่นว่าศิลปินหน้าใหม่หลายคนที่มีสัญญาแบบแบ่งแยกขาดนะคะ ทั้งข้อมูลแล้วก็ผลงานที่เป็นแบบตัวแทนทำให้พวกเขาเสียเปรียบในการแข่งขันเพื่อไปรับงานค่ะ บางศิลปินก็เลือกมากเกินไปนะคะ เช่น นักแสดงชายที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีที่จุดๆๆอยากแสดงคู่กับนักแสดงหญิงสวยๆเท่านั้นนะคะ ก็มีคน request แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอไปเนาะเขานะได้รับบทนำใน production เล็กๆ ของผู้กำกับชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ให้กับศิลปินที่เกิด ในรุ่นแบบ 95S แต่ว่าในที่สุดเนี่ยบริษัท production ก็เลือกศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีอายุเท่ากันนะคะซึ่งมีข้อมูลบนแพลตฟอร์มปานกลางค่ะ แต่ว่ามีผลงานที่ได้รับการยอมรับในแพลตฟอร์มอื่นนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ศิลปินนั้นรู้สึกว่าแพลตฟอร์มไม่ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขาเนี่ยก็มีเนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มก็เชื่อว่าศิลปินนั้นขาดพรสวรรค์ แต่ว่าทางศิลปินก็เชื่อว่าแพลตฟอร์มไม่ช่วยพวกเขา มันก็แบบมีความเหนื่อยล้าทั้งสองฝ่าย แล้วก็ความผิดหวังร่วมกันนี้ก็ส่งผลในรูปแบบสัญญานะคะ ที่แบบแบ่งส่วนก็ค่อยๆผ่อนคลายลงเรื่อยๆนะคะ การปรับโครงสร้างค่ะ สิ่งที่ทำให้รูปแบบสัญญาแบบดั้งเดิมไม่ยั่งยืนอย่างแท้จริงก็คือ สภาพแวดล้อมของตลาดบันเทิงที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ โครงการโปรเจกต์ต่างๆของซีรีส์เริ่มการผลิตน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆต้องการนะคะผลักดันผู้มาใหม่ ด้วยรูปแบบแบบสัญญาแบบดั้งเดิมเข้าสู่ละครขนาดใหญ่ แต่ว่าปัญหาก็คือ ละครขนาดใหญ่หลายเรื่องไม่สามารถเริ่มต้นการเปิดกล้องได้นะคะ คุณต้องมีแบบผู้ชมจำนวนมากถึงจะเริ่มได้ แล้วทีนี้ถ้าจะมีผู้ชมจำนวนมากแล้วให้ดาราหน้าใหม่มาแสดงเงี้ย เพื่อนๆคิดว่าพอโปรเจกต์ตั้งขึ้นมาแล้วใครจะเข้าไปจองใช่ไหมมันก็ต้องมี เขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งเนาะอย่างเช่นหยางจือชื่อหยางจืออะไรเงี้ยก็สามารถจะดึงแบบความสนใจแล้วก็มีคนเข้าไปจองเยอะๆได้นะคะ อย่างจากฐานข้อมูลของ Data Win นะคะแสดงให้เห็นว่าอัตราการเริ่มต้นการผลิตบนแพลตฟอร์มวิดีโอโดยทั่วไปเนี่ยลดลงในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 นะคะ ลดลงสูงสุด 62%เลยค่ะความซบเซาของละครนะคะที่เป็นละครยาวนั้นได้แพร่ขยายไปทั่วเลยนะคะโดยทั้งจำนวนการยื่นเรื่องแล้วก็การเริ่มต้นการผลิตนั้นลดลงค่ะการรวบรวมโครงการขนาดใหญ่นะคะบนระบบคลาวด์ยังคงทำสถิติต่ำสุดใหม่อีกแล้วก็เรตติ้งก็มีความตกต่ำด้วยนะคะภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ค่ะตรรกะการสร้างดาวนะคะสร้างดาราของแพลตฟอร์มเริ่มเปลี่ยนไปแทนที่จะใช้เวลาและก็ทรัพยากรในการบ่มเพาะศิลปินหน้าใหม่นะคะที่มีความไม่แน่นอนสูงค่ะการดึงตัวศิลปินระดับท็อปที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้วในตลาดโดยตรงเอามาไว้ที่ตัวเองนะคะสักคนสองคนนั้นมันดีกว่าเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็กลับมาที่เรื่องราวของเจ้าลู่ซือเป็นตัวอย่างได้ดีนะคะความนิยมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ข้อมูลทางการค้าของเจ้าลู่ซือนะคะเรียกได้ว่าเป็นความแน่นอนที่แพลตฟอร์มให้ความสำคัญค่ะเธอสามารถนะคะใช้เพื่อลดต้นทุนสำหรับโครงการที่ผลิตเองได้แล้วก็ยังสามารถใช้เพื่อเชื่อมต่อกับแหล่งทรัพยากรภายนอกแล้วก็รับส่วนแบ่งรายได้ได้ด้วยนะคะก็ง่ายๆเลยก็อย่างเธอถ้าเจ้าลู่ซือไปแสดงให้กับ Tencent Video เนี่ยทางด้านของ Oka Entertainment ก็ได้รับส่วนแบ่งไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าแบบมีแต่เงินกับเงินนะคะ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่มีความเสี่ยงต่ำมีความโปร่งใสแล้วก็มีคุณภาพสูงค่ะการย้ายค่ายของเจ้าลู่ซือทำให้เธอมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น เป็นที่เข้าใจได้ว่าหลังจากเซ็นสัญญากับบริษัทใหม่แล้วเนี่ย เธอจะไม่เพียงแต่ทำงานในฐานะศิลปินเท่านั้นนะคะ แล้วก็กิจกรรมในอนาคตของเธอไม่จำกัดอยู่แค่การผลิตภาพยนตร์แล้วก็ละครค่ะ เธอยังสามารถขยายไปสู่ธุรกิจด้านอื่นๆนะคะ เช่น การเซ็นสัญญากับผู้มีความสามารถหน้าใหม่ด้วย เพราะว่าเจ้าลู่ซือจะเป็น mentor ให้เองด้วยนะคะยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เจ้าลู่ซือก็ไม่ใช่กรณีเดียวค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวลือของคุณหลิวห้าวฉุน ใช้คำว่าข่าวลือเพราะว่าเรื่องราวของการเปลี่ยนสัญญาแล้วก็รายละเอียดของสัญญาส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มาประกาศออกมาตรงๆนะเพื่อนๆ ดังนั้นสไตล์การเขียนข่าวของคนจีนเขาก็จะบอกว่ามีข่าวลืออย่างเช่น กรณีของคุณหลิวห้าวฉุนเนี่ยได้เข้าร่วมงานกับหูจิ้ง Entertainment แล้วนะคะ แล้วก็สตูดิโอของจางอี้โม่เองก็เป็นผู้สนับสนุนเขาด้วยก็ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันกับทางหูจิ้งแล้วด้วยนะคะ นี่ก็คือทำให้ทางคุณจางอี้โม่ก็สนับสนุนคุณหลิวห้าวฉุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะถ้าจำหน้าไม่ได้ก็ไอ้นี่ละกันก็ดาราสาวที่ยังไม่เล่นบทจูบนะคะ <laughs> บทจูบแบบจูบอะเพื่อนๆหอมได้หอมแก้มได้อะไรได้แต่ไม่จูบนะคะนั่นแหละต่อมานะคะตรรกะเบื้องหลังการที่แพลตฟอร์มต่างๆเซ็นสัญญากับศิลปินจึงค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะแนวทางหนึ่งก็คือการสร้างรายได้จากภายนอกโดยใช้ความนิยมของศิลปินชั้นนำนะคะเพื่อเอามาเชื่อมโยงกับโปรเจกต์ของแพลตฟอร์มภายนอกแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นไปค่ะอีกแนวทางหนึ่งคือการลดต้นทุนการผลิตภายในค่ะโดยให้ศิลปินเป็นดาราในโปรเจกต์ของแพลตฟอร์มเองแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะคะผ่านการบูรณาการทรัพยากรภายในค่ะเป้าหมายสูงสุดของทั้งสองแนวคือการควบคุมนะคะควบคุมการผลิตแล้วก็ควบคุมการสร้างรายได้นั่นเองจากปริมาณการเข้าชมอย่างแน่นหนาเลยค่ะคาดการได้ว่ากลยุทธ์นี้จะนำไปสู่ระบบการจัดลำดับศิลปินภายในแพลตฟอร์มด้วยนะคะคือบิวอ่ะบิว1บิว2ของแพลตฟอร์มค่ะแพลตฟอร์มนั้นจะกำหนดระดับทรัพยากรอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เฉพาะศิลปินชั้นนำที่เซ็นสัญญากับพวกเขาเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงกลุ่มทรัพยากรหลักได้เป็นเรื่องยากมากสำหรับศิลปินคนอื่นๆที่จะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ได้รับส่วนแบ่งนะคะทางด้านของคุณเอซูซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะวงการแพลตฟอร์มวิดีโอเชื่อว่าเป้าหมายสูงสุดของการเซ็นสัญญากับศิลปินระดับท็อปก็คือการสร้างกลไกการจัดสรรทรัพยากรภายในที่เป็นลำดับชั้นอย่างชัดเจนค่ะเพื่อลดการแทรกแซงจากตัวแปรภายนอกนะคะโมเดลใหม่ถูกเรียกว่าระบบนิเวศสำเร็จรูปค่ะเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนการซื้อหุ้นแต่ว่าตอนนี้เป็นแบบสำเร็จรูปมาเป็นแพ็กเกจแล้วนะคะศิลปินรายเล็กๆหลายคนนั้นไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้นะคะต้องสู้ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็เป็นข้อมูลนะแอดวานคิดว่าเป็นข้อมูลดีๆทีเดียวที่ทำให้เราเข้าใจวงการบันเทิงของจีนได้มากยิ่งขึ้นมันเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้อยู่รอดได้ด้วยนะมันต้องควบคุมค่าใช้จ่ายได้แล้วก็ต้องควบคุมรายได้ที่จะเข้ามาให้มันมีมากกว่าค่าใช้จ่ายมันถึงจะอยู่รอดได้นะคะปัจจุบันนี้ผู้จัดดังๆในประเทศไทยอ่ะเพื่อนๆที่ทำละครเขาก็โบกมือ bye bye ไปหลายเจ้าแล้วเนาะที่พวกเรารู้จักอะไรเงี้ยนะคะก็เนื่องจากการควบคุม ค่าใช้จ่ายไม่ได้แล้วก็การที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากแพลตฟอร์มใช่ไหมอย่างเช่น ยกตัวอย่างเนาะแพลตฟอร์มก็เช่นช่อง7นะ HD หรือว่าช่อง3อะไรก็ว่าไปหรือว่าจะเป็นช่องวันอะไรเงี้ยเรียกว่าแพลตฟอร์มออนไลน์นะแพลตฟอร์ม <laughs> แพลตฟอร์มเรียกว่าแพลตฟอร์มค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ